คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดฮีตผิดคอง ถูกคนมองว่าบ่ดี จะเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี ฮักพี่สองคนเท่ากัน จักดวงชะตาอิหยังน้อพาให้มารู้จัก ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ถอนโตบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ ยืนยันฮักบ่ลงตัว คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสอง ฮู้อยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไปสู่ หญิงหญิงสองชาย ฮักอ้ายหลายหูตามืดมัว ไผสิว่าซั่ว กะซ่าง ลางเทื่อคิดมา เอาจั่งใดดีน้อกับความฮักเฮา บางมื้อนั่งเศร้า เฮ็ดคือเว้า กะย้านคนซา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกหวา เพียงแต่คิดว่า ในใจอยากได้สอง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีทักทายยามเช้าค่ะ มื้อนี้พบพ้อด้วยบรรยากาศฝนตกรินๆ เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศนอนเว็นเด้ <laughs> ยายเพชรอยากให้ลาวตกแฮงๆ แหน่ จั่งสิบ่ได้ลงสามข้าวเนาะ แต่ว่าตอนนี้ลาวตกริน แต่ว่าก็หันสิได้ลงสามอยู่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สามให้แล้วเนาะ บ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อก็สิประสบความสำเร็จ ก็สิได้ทำภารกิจเรื่องใหม่เนาะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าบ้านเฮาปล่อยปละละเลยมาโดนเติบเนาะ บ่ได้กวาดได้ถู ก็อยากให้ลาวตกมาแฮงๆ ใจหนึ่ง ใจหนึ่งก็บ่ทันอยากให้ลาวแฮง <laughs> มื้อนี้ก็มาร้องเพลงขับกล่อมเพื่อนๆ บรรยากาศหัวลมออกวีวีเนาะค่ะเนาะ มาร้องเพลงให้เพื่อนๆ ฟัง เพื่อนๆ ฟังแล้วก็ให้ม่วนนะคะเด้อ ให้ม่วนให้ยิน อย่าโศกอย่าเศร้าไปนำเพลงเนาะ <laughs> มาร้องเพลงให้เพื่อนๆ ฟัง ให้เพื่อนๆ มีความสุขในการฟังเพลงเนาะค่ะเนาะ ได้หยังคะ กินข้าวเช้า ยายเพชรแกงไก่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาเด้อ มากินข้าวกับยายเพชร ไปกินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไป